สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Ratimam Channel จะชวนเพื่อนๆมาปลูกกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมเลี้ยงในบ้านเราเป็นอย่างมาก นั่นก็คือกล้วยไม้แคทลียานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกล้วยไม้ เป็นราชินีของกล้วยไม้นะคะ ที่มีดอกหอมดอกใหญ่นะคะ เลี้ยงง่ายตายยากแล้วก็ทนนะคะ และอากาศ ก็เหมาะกับจะเลี้ยงในสภาพแวดล้อมในบ้านเราเลี้ยงได้ทุกภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตอนกลาง ภาคใต้สามารถเลี้ยงแคทลียาได้หมดเลย ซึ่งแคทลียาเนี่ยเขาจะมีรูปทรง นะคะ สีสันสวยงามตามพันธุ์นะคะ แล้วก็ มีลำกล้วยลำต้นนะคะ เป็นต้นๆที่ไว้สะสมอาหาร เพื่อที่จะได้ออกเอ่อดอกใหม่ๆนะคะ ออกเป็นซองดอกนะคะ ออกเป็นต้นให้เราได้ชื่นชม ทีนี้เดิมกล้วยไม้แคทลียาเขามีถิ่นเดิมอยู่ทางแถบเขตร้อนในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ตอนเหนือ จัดเป็นกล้วยไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ซึ่งเขาเจริญเติบโตด้วยแบบมีเง่านะคะ เขาจะแตกขยายไปเป็นตามแนว เง่าก็จะมีทั้งยาวทั้งสั้น มีการเจริญเติบโต แบบไม่มีรากที่ดูดอากาศนะคะ เหมือนกับสกุลพวกช้างหรือเวนด้าหรือนะคะ และว่าเขาอะเจริญเติบโตโดยอาศัยวัสดุปลูกนะคะ แคทลียาจะเป็นลำลำกล้วยบางชนิดก็จะมีลำกล้วยเป็นข้อป้อง บางชนิดก็จะมีรูปร่างเป็นลำป้องป้องหรือโป่งๆนะคะ ตรงกลาง ค่อนไปทางด้านข้างบนนะคะ เล็กน้อย ซึ่งตรงส่วนนั้นเป็น เอ่อ เป็นแหล่งสะสมอาหาร และเขาก็จะมีตาแตกตาแตกหนอ ไอ้แตกลำต้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือพวกทางตาซ้ายและตาขวา เอ่อ เป็นที่ที่จะแตกลำต้นได้ง่ายที่สุด บางชนิดก็จะมีลำกล้วย อ้วนแล้วก็ป้อม บางชนิดก็จะเป็นรูปทรงกระบอกหรือบิดเป็นเกลียวนะคะ และลักษณะของใบ ของแคทลียานะคะ เขาจะมี สองประเภทก็คือเป็น ใบเดี่ยวกับใบคู่นะคะ สังเกตง่ายๆคือใบเดี่ยวเนี่ย เขาก็จะมี ลำกล้วยเนี่ยค่ะ มีเพียงใบใบเดียวเท่านั้น แคทลียามักจะออกดอกพันนี้นะคะ ใบเดี่ยวจะออกดอกน้อย มักจะมีแค่หนึ่งหรือสองดอกเท่านั้น แต่ดอกเขาจะใหญ่มาก แล้วก็ช่อดอกจะสั้น แล้วก็บานทน บานได้ประมาณถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยนะคะ ส่วนประเภทที่ลำต้นคู่นะคะ เขาก็จะมีลำกล้วยสองใบ อาจจะมีถึงสามใบก็ได้ และบางชนิดก็จะออกดอกเป็นช่อ แคทลียาอย่างพวกจีนปินอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นตามรูปจะออกดอกเป็นช่อ หนึ่งช่อก็จะมีหลายดอก นะคะ ดอกเล็กๆบางครั้งก็จะเรียกเป็นกล้วยไม้ว่า ไม้ช่อ แล้วเวลาออกดอกนะคะ เขาก็จะออกดอกครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งละมากๆ บางครั้งก็คือได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ดอกนะคะ แล้วก็บางทีก็ออกสองช่อ ดูสวยนะคะ แล้วก็กลีบเขาก็จะหนาทน กลิ่นหอมนะคะ กล้วยไม้ก็จะเป็นพวกที่สมบูรณ์เพศนะคะ ตัวผู้และรังไข่ตัวเมียจะอยู่ ดอกเดียวกันในในลำต้นเขาอะนะคะ เขาก็สามารถจะขยายพันธุ์ได้ง่าย ทีนี้ภาชนะ ภาชนะปลูกนะคะ ก็คือแหล่งที่สะสมอาหาร ที่กล้วยไม้จะนำไปเสริมสร้างในการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็แตกหนอ ออกหนอ แล้วก็ ติดดอกออกฝักนะคะ และลักษณะเครื่องปลูกที่ดีและเหมาะ กับการเลี้ยงดูแคทลียานะคะ เราควรจะ เอ่อหาวัสดุปลูกที่หาง่ายราคาไม่แพงนะคะ สะดวกที่เราจะใช้ปลูกนะคะ อย่าง ตัวอย่างก็จะมีทั้งถ่านนะคะ แล้วก็พวกอิฐ อิฐทุบนะคะ แล้วก็เป็นพวกหินภูเขาไฟ เอ่อ เปลือก เปลือกสน กาบมะพร้าว อันนี้สามารถใช้เลือกใช้ตามความสะดวกของเรานะคะ และวัสดุปลูกก็จะต้องสะอาดปราศจาก สารสิ่งที่เป็นพิษนะคะ แล้วก็ไม่มีศัตรูรบกวน และไม่เป็นสิ่งที่จะ ศัตรูชอบนะคะ สภาพแวดล้อม ถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสม ต่อการเจริญนะคะ เติบโตของเขา สามารถจะแพร่ขยายของระบบรากกล้วยไม้ก็สามารถจะดูดซับสารอาหารได้ดี และก็ชะล้างได้ง่ายนะคะ จากระบายอากาศได้ดีด้วย และอายุการใช้งานวัสดุปลูกพวกนี้ ควรจะไม่ควรจะไม่ต่ำกว่าสองปี ก็คือสองปีแล้วควรจะจะเปลี่ยน เปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ สองปี สามปีแล้วควรจะมาปลูก มา มา มาเปลี่ยนพวกเครื่องปลูกกันนะคะ แล้วก็การเลี้ยง การเลือก เลือกเครื่องปลูกก็คำนึงถึงพันธุ์ พันธุ์ชนิดของกล้วยไม้ด้วย นะคะ สิ่งที่เราคำนวณเพื่อให้กล้วยไม้เนี่ย อย่างกล้วยไม้ที่อยู่ในท้องถิ่นอย่างภาคใต้ฝนตกชุก เราก็ควรจะเลือกใช้วัสดุปลูกที่ระบายน้ำได้ดี อุ้มน้ำได้น้อยนะคะ เป็นต้นอย่างเช่นพวกถ่านเนี้ย แล้วก็พวกอิฐมอนทุบเปลือกสนนะคะ อันนี้จะเป็นวัสดุปลูกที่เหมาะกับ ช่วงที่ฝนตกชุกเนี่ยเราควรจะใช้วัสดุปลูกที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็อย่างถ้า เราอยู่ภาคที่ แห้ง เราไม่อยากรดน้ำบ่อยๆก็อาจจะมาใช้พวก มอสออสมันดามอสหรือพวกสเปก sphagnum moss นะคะ ที่เราปลูกใน พวก ฟาแรนอปซิสอย่างเงี้ยก็หรือเปลือกสนเนี่ยหินภูเขาไฟกับมะพร้าวสับนะคะก็เอามาเป็นเครื่องปลูกได้ดี นะคะและเทคนิคในการ จะเลี้ยงกล้วยไม้นะคะอย่างถ้าเราไปซื้อกล้วยไม้มาหรือเราสั่งมาเนี่ยจากเพจเพจต่างๆที่ขายกล้วยไม้ เราควรจะแขวน ในมุมที่มีแสงรำไรนะคะแล้วก็ไม่ต้องพักในที่ร่มมากเพราะว่าถ้าโดยเฉพาะช่วงที่มีดอกเนี่ยหากแขวนที่ร่มๆดอกเขาก็จะไม่บานต่อได้ก็อาจจะแค่แค่ให้มันมีแสงรำไรนะคะแล้วก็รดน้ำในช่วงเย็น ใช่ไหมคะเวลาเราได้รับกล้วยไม้มาต้นใหม่ๆก็ เราก็ควรจะรดน้ำช่วงแดดอ่อนๆทันทีได้เลยหากรับช่วงแดดแรงๆก็รอให้แดดมันเริ่มเริ่มน้อยลงเราก็ค่อยรดน้ำนะคะแล้วก็ถ้าใบแต่งใบแต่งดอกที่ เหลืองโรยออกทันทีเพื่อความสะอาดของต้นไม้ มักจะเกิดจากสถานที่ที่เราเลี้ยงนะคะในช่วงแรกต้นไม้ก็ต้องมีการปรับตัวอย่างสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็เราก็ค่อยเอ่อย้ายเขาไปอยู่ในที่รับแดด จัดได้แต่ โดยทั่วไปหรือว่า กล้วยไม้เนี่ยเขาไม่ชอบแดดจัดนะคะบางพันธุ์อาจจะชอบแดดจัดแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบแดดจัดนะคะเขาจะชอบที่แดดพรางแสงให้เขา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สแลมสีดำนะคะก็จะช่วยที่พรางแสงได้สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะไม่ชอบแดดจัดมากนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเราค่อยๆให้ปุ๋ยให้ยาได้อีกครั้งหนึ่งยกเว้นพวกยาฆ่าเชื้อโรคหรือถ้าเราเกิดโรคหรือเกิด โรคเชื้อราหรือรู้สึกว่าใบเขามีจุดใช่ไหมคะมีโรคเราก็สามารถพ่นยาได้ทันทีนะคะหรือถ้าแนะนำอาจจะเป็นพวกปุ๋ยชีวพันธุ์ นะคะพวกพวกน้ำส้มควันไม้หรือพวกสาร เอ่อ เอ่อไตรโคเดอร์มาแคปชั่นอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะมีปลอดภัยกับต้นไม้เรานะคะแล้ววิธีการเลี้ยงเบื้องต้น ก็ที่บอกว่าเราควรจะเลี้ยงแสงแดดรำไรมีแดดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้วก็แดดตอนเช้ากับโดนแดดตอนเช้าและแสงแดดอ่อนๆ ตอนเย็นๆเนี่ย จะดีมากนะคะ แล้วการรดน้ำนะคะ รดน้ำทั้งทางใบและรากให้ชุ่มจนรากจนจนชุ่มชื้นนะคะ เราอาจจะถ้าช่วงฝนตกเยอะๆเราก็อาจจะรดแค่วันละหนึ่งครั้งแต่ช่วงอากาศร้อนๆเราอาจจะรดเช้า เอ่อ ไม่ควรจะเกิน สิบโมงเช้านะคะ แล้วก็ หลังช่วงบ่ายก็ไม่เกิน สี่โมงเย็นเพื่อให้เครื่องปลูกเราแห้ง แห้งทันนะคะ จะได้ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเชื้อรา นะคะ ส่วนการให้ปุ๋ยนะคะ ก็ แคทลียานะคะ เราก็ควรจะให้ปุ๋ยประเภท ออสโมโคสที่ละลายช้า สาม เดือน หก เดือนนะคะ เราจะใส่ตะกร้อที่สีดำๆ ใส่ตะกร้อให้เขาแบบได้ปุ๋ยทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ทำให้ต้นเขาแข็งแรง ทำให้ต้นเขาเป็นแหล่งสะสมอาหารที่ลำ ลำต้นนะคะ และที่บอกวัสดุปลูกนะคะ ที่เหมาะกับการเลี้ยงแคทลียานะคะ ก็จะมีกาบมะพร้าวสับ เปลือกสนนะคะ ก็จะมี มีไซส์ขนาดเล็กและไซส์ขนาดใหญ่ เหมาะกับการปลูกเลี้ยงใน กล้วยไม้นะคะ หรือจะเป็นถ่าน ถ้าช่วงฝนตกๆเราอาจจะเอาถ่านรองไว้ข้างล่างหรือ เอ่อ กระถางอิฐ ที่ทุบให้ละเอียดนิดนึงนะคะ มาลองไว้ข้างล่างให้มันระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็จะได้ช่วยให้เขารากเขาไม่ชื้นแฉะ เพราะกล้วยไม้เขาก็ไม่ชอบชื้นแฉะ ถ้าสังเกตว่าถ้าวัสดุเราอาจจะไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้ เพราะถ้าวัสดุพวกนี้ค่ะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขา แห้ง วัสดุปลูกแห้งเราก็ค่อยรดน้ำก็ได้ นะคะ ส่วนเทคนิคสำคัญนะคะ อย่างถ้าช่วงที่มีดอกเราก็ไม่ควรจะรดน้ำแรงๆ ให้โดนที่หน้าดอกนะคะ จะทำให้เกสรของดอกเขาอะ ไปทำให้ดอกหลุดร่วงโดยแล้วก็ร่วงเร็วนะคะ ทำให้ดอกนั้นโรยได้ แต่น้ำกระเด็นโดนดอกได้นิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ความชื้นนะคะของเครื่องปลูกความชื้นในอากาศ มันก็มี ผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ และการเปลี่ยนกระถางบ่อยๆทุก อาจจะทุกสามเดือนหกเดือน อันนี้ถ้าเครื่องปลูกวัสดุมี เรารู้สึกว่ามันเข้าผุแล้ว หรือว่า ไม่ไม่ดีแล้วนะคะ หรือแฉะกันไป เราก็เอาวัสดุปลูกพวกนี้ค่ะมาปลูกมาเปลี่ยนกระถางปลูกใหม่ได้นะคะ และการให้การเลี้ยง ในสภาพที่เหมาะสม เขาก็เจริญเติบโตได้ดี พวกระบบรากกล้วยไม้สามารถดูดซับอาหารได้ ได้ดีนะคะ แล้วก็ชะล้างได้ง่ายระบายอากาศได้ดี แล้วก็วัสดุปลูกก็ไม่ควรจะมีต่ำกว่าสองปีนะคะ ส่วนคำนึงถึงเรื่องการให้ปุ๋ยเราก็ที่จะใช้ประจำของสไตล์ Ratimam ก็จะมีออสโมโคสปุ๋ยเกล็ดนะคะ ปุ๋ยเกล็ดที่ช่วยในการเร่งดอกนะคะ แล้วเราก็ใช้ มีปุ๋ยเสมอเป็นปุ๋ยเกล็ดเหมือนกันเป็นปุ๋ยเสมอใช้สลับกับออสโมโคสคือออสโมโคสเราใส่ที่โรยที่รอบๆกระถางได้เลยนะคะ ส่วนปุ๋ยเกล็ด เราก็สลับใช้กับปุ๋ยสูตรเสมอเป็นเป็นเกล็ดนะคะ เราก็ใช้สลับกัน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กับปุ๋ยสูตรเสมอ แต่ถ้าช่วงไหนที่เขาใกล้จะออกดอกเราก็ค่อยไปบำรุงปุ๋ยเกล็ด ที่บำรุงเร่งดอกอีกทีหนึ่ง ส่วนปุ๋ยสูตรเสมอที่แนะนำก็จะมีสูตร เสมอ ยี่สิบเอ็ด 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 นะคะ หรือ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็ได้ อันนี้ใช้ หนึ่ง ช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตร อันนี้ที่ร้านก็แนะนำให้ใช้ เจ็ดถึงสิบห้า วันครั้งนะคะ ต่อสัปดาห์ แล้วก็จะแนะนำพวกปุ๋ยฮอร์โมนเนี่ย ปุ๋ยฮอร์โมนก็เหมือนเป็นธาตุอาหารรองของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้มีเซลล์ที่แข็งแรงนะคะ แล้วถ้าต้นไม้เราแข็งแรงมันก็จะไม่มีโรคนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ